ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมครับ TEKERBOY คนเดิมนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Castle Clash กันอย่างเช่นเคย เราก็จะมารีวิวฮีโร่นะครับผม ฮีโร่ตัวโปรดทำยังไงให้โหดดีวะ เหมือนเดิมนะ ก็วันนี้เนี่ยจะมารีวิว ฮีโร่แม่มดฟักทองนะครับผม ที่เขาว่าโหดนักโหดหนาเนี่ย เราจะมาดูกันวันนี้ว่ามันจะโหดจริงๆ สมคำล่ำลือหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ผม เก็บเลเวลนะครับ ถึงแล้วถึงสามารถแปลงร่าง2ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันนะครับนะครับผมเราก็มาอยู่ในหน้าของการวิวัฒนาการกันแล้วนะ เราก็มาดูนะครับผมของที่ใช้วิวัฒนาการนะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งที่คุณต้องมีเลยคือรูนนะครับผมสีส้มนะครับ ราคา 1,000 บาท แล้วก็มีคริสตัลนะครับ สีแดงจำนวน 1,000 ชิ้นนะครับผม แล้วก็ฮีโร่ตัวซ้ำนะครับผม 1 ตัว แล้วก็ฮีโร่ตัวที่จะวิวัฒนาการนะครับ ต้องมีเลเวล 180 ขึ้นไปนะครับผมถึงจะวิวัฒนาการได้นะครับผม ก็ ส่วนวัตถุดิบเนี่ยก็คงมีเท่านี้นะครับผม เราไปดูใน ส่วนของฮีโร่ที่ใช้แปลงร่างนะครับผมว่าผมจะใช้เป็นอะไรนี่ครับ ผมจะใช้เป็นหินเขียวนะครับผมสำหรับฮีโร่ที่ได้มาใหม่เนี่ย ผมจะทำการแปลงร่างโดยใช้หินเขียวเลยนะครับผม ผมจะไม่รอ ฮีโร่มาซ้ำหรืออะไรนะครับผม ผมไม่เอานะครับ ผมจะเก็บฮีโร่ที่มาซ้ำเนี่ยเอาไปแปลงร่าง3นะครับผม ผมวางแผนแบบนี้นะ ก็กดตกลงไปครับ แล้วก็ จะวิวัฒน์ในอีก 3 2 1อ่าฮะเป็น อะไรที่ สวยสดงดงามมาก น่ารักมาก ผมนี่เป็นสีขาวหรือมันสีขาวแต่ไหนแต่ไรวะ ผมก็ลืมดูนะ แล้วก็ตาของฟักทองเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็ ดูตาดิ โอ้โหโคตรน่ารักอะแบบ ดูตาโคตรแอบเบลเลยอะแบบ เฮ้ย พูดแล้วมัน นะครับผม โอ้โห ดูโชว์หื่นออกวิดีโอเลยออก สื่อเลยเนี่ย ก็เราไปดูในส่วนของ skill กันดีกว่านะ ไป เอาละครับ เรามาอยู่ในส่วนของ skill กันแล้วนะ ในส่วนของ skill นะครับผม ชื่อว่าเล่ห์กลอุบายนะ แล้วก็ที่ระดับ 10 เนี่ย สร้างความเสียหาย 400% ไปยัง 5 ศัตรูแบบสุ่มนะครับผม และยกเลิก buff ด้วยนะ ของพวกเขาทั้งนี้นะครับ เธอยังสามารถเรียกลูกน้องออกมาได้ 2 ตัวที่เลเวล 200 เป็นเวลา 15 วินาทีต่อตัวเลยนะครับผม และ cooldown 10 วินะครับผม ต่อการใช้ 1 ครั้งเนี่ย แล้วก็มี War God เลเวล 8 ติดตัวมาด้วย โอ้ God ยอดมาก <laughs> คือ War God เลเวล 8 นะครับ 8/8 อะแบบตีโคตรแรงเลยนะ เวลาใช้ skill เนี่ย แล้วส่วนของลูกน้องนะครับผม ลูกน้องเนี่ย สร้างความเสียหายนะครับผม 280% ไปยังศัตรูนะครับผม เวลาลูกน้องมันก็มี N ด้วยนะครับ แล้วก็เวลา N เต็มเนี่ย มันจะ ใช้ skill นะครับผมแล้วก็ลด N แล้วก็มีระเบิดติดตัวมาด้วยเมื่อตายนะครับผมระเบิดติดตัวมาที่เลเวล8นะครับผมเวลาลูกน้องมันระเบิดเวลาลูกน้องตายเนี่ยมันก็จะระเบิดแล้วก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาอีกได้แล้วก็ มันจะ ให้แม่มดเสกขึ้นมาใหม่นะครับผมแต่ตัวมันเนี่ยไม่สามารถฟื้นคืนได้นะ ในส่วนของ skill นะครับผมก็คงมีแค่นี้เราไปดูของที่จะใส่กันดีกว่า อ่ะเราก็มาอยู่ในส่วนของ skill รองนะครับผม skill รองเนี่ยผมแนะนำเลยนะชิ้นแรกเลยผมว่าน่าจะเป็น N5 นะครับผมเพราะว่าถ้ามันได้ใช้ skill ก่อนเนี่ย มันก็เหมือนกับการปล่อย skill ไปลด N เลยนะ มันจะทำให้สามารถขัดขวางศัตรูในการใช้ skill ได้เลย แล้วก็ถ้าใครไม่มีสมุด N5 เนี่ยเราก็สามารถใช้ลด N ได้นะครับผมไม่ก็ Bulwark นะครับผม สองอย่างนี้นะครับผมถ้าไม่มี ไอ้ลดไอ้เพิ่มไอ้สมุด เพิ่ม N level 5 จริงๆนะแล้วก็เราค่อยไปใส่เหรียญตาเป็นเพิ่ม N 3 เอา เพิ่ม N ตั้ง 60% เลยนะครับผมที่เหรียญตาเลเวล3เนี่ย ก็ใช้ได้อยู่นะก็ลองไปปรับใช้กันดูครับแล้วก็สำหรับวัตถุโบราณเนี่ย ผมเน้นเป็น สายอะไรดีนะสายตีแรงเลยเนาะ ผมว่าน่าจะใส่เป็นตีแรง ดีกว่านะครับผม เนี่ยใส่เป็นตีแรงไปเลยสำหรับวัตถุโบราณนะแล้วก็ ส่วนของสัตว์เลี้ยงเราก็จะมาใส่เป็นบอลลูนนะครับผม ให้บอลลูนเนี่ยยิงออกไปแล้วก็ลดพลังป้องกันแล้วก็เราก็ซ้ำต่ออีกมันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับผมสำหรับในส่วนของ skill แล้วก็ วัตถุโบราณสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คงมีเท่านี้นะครับผมเราไปดูตัวอย่างการตีกันเลยดีกว่า ว่าผม เอาละครับเรามาดูกันว่า ไอฮีโร่แม่ฟักทองเนี่ย มันโหดในด่านไหนแล้วมันใช้ลงในด่านอะไรนะครับผมถึงจะเหมาะสมเนี่ย ในด่านแรกเลยนะครับผมคือการปล้นนะครับผมตัวเนี้ยผมว่านะเป็นตัวที่ตีบ้านโหดมากเพราะว่ามันสามารถเสกลูกน้องมาแล้วลูกน้องสามารถอะไรล่ะสามารถนะครับผมไประเบิดนะครับผมเวลาตายลูกน้องตายเนี่ยระเบิดนะครับผมทำให้ฮีโร่ข้างเขาเนี่ยเลือดก็พอเจ็บอยู่อะผมว่าก็พอใช้ได้อยู่อะ แล้วก็เป็นตัวที่ลง arena นะครับผม ใช้ลง arena แล้วก็ลงดินแดนเฮ้ย ลงสนามรบพิศวงได้นะครับผมแล้วก็ สิ่งที่โหดที่สุดเลยสำหรับตัวเนี้ยเกิดมาสำหรับการ ตีบอสครับ ตีบอสในเมซ่า4ตีบอสกิลเอยแล้วก็ตีบอส ในไอดินแดน30เอยนะครับผมได้หมดเลยคือแบบลงเมซ่า4นี่โกงมาก ผมบอกเลยว่าแค่40วินะครับผมสำหรับบอสตัวแรกก็ลอยแล้วนะครับผมบินเลยบอสนี่ สู่โลกหน้าเลยนะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลยนะครับผมว่า ลง arena ไอลงเมซ่า4เนี่ยโหดขนาดไหนไป เอาละครับ เรามาอยู่ในหน้าของการเตรียมฮีโร่ลงตีเมซ่า4แล้วนะ ก็ผมจะมาโชว์การตีเร็วเมซ่า4แบบเร็วๆเลย แบบ 40 วิตายนะครับผมสำหรับบอสตัวแรกที่เราตีเนี่ย บอสตัวที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ย เราจะตีแค่ 40 วิพอนะครับผม เป็น combo ที่ไวที่สุดแล้ว ผมคิดว่านะ เพราะว่าผมลงทุกวันเนี่ย ผมจะตีเสร็จก่อนเพื่อนเลยบอสตัวแรกนะครับผม ก็จะมีฟักทองนะครับผมเร่ง buff เหมือนเดิม แล้วก็มี ไอ ตาเดียวนะครับผมไป heal แล้วก็มีหัวกะโหลกเป็นตัวแท้งไปชนเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่ม damage ให้เป็นตัวทำ damage แล้วก็มีคนเลี้ยงหมีนะครับผมเข้ามานะครับผมเอาเข้ามาทำไม เอาเข้ามามันมีสัตว์เลี้ยงไง แล้วให้มันมีหมีไงคอยตีช่วยไงเหมือนมี2ตี1วิตี2ทีไง แล้วก็มี ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมคือแม่มดฟักทองของเรานั่นเองนะครับผมมันจะตีถึง5ทีนะครับผมใน1วินะครับผม ในช่วงหนึ่งนะครับผมมันจะตีถึง5ทีนะครับผมแต่บางช่วงเนี่ยมันจะตีแค่3ทีเพราะว่าเสกลูกน้องมา2ตัวนะครับผมแล้วตัวมันเป็น3แล้วก็มันจะมีช่วง ที่มัน เสกลูกน้องมาทับกันพอดีนะครับผมมันจะตีถึง5มันจะมีถึง5นะครับผม5ตัวในการตี1ครั้งต่อ1วินะแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม รอแป๊บนะใกล้จะได้แล้ว3 2 1 go นะเรามาดูกันว่ามันจะตีถึง5ทีจริงๆหรือเปล่ามันจะเสกลูกน้องมาเยอะ อย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่าแล้วมันจะตีแค่40วิจริงๆหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยนะครับเนี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงนะครับเสกลูกน้องมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหโคตรเยอะลูกน้องอะดูดิตี ดูที่บอสตัวล่างสุดนะครับผมตัวที่ผมรับผิดชอบตีนะครับผมเป็นไงล่ะลดเร็วกว่าเพื่อนเลยนะครับเหลืออีก10วินะครับบอสจะตายหรือเปล่านะครับผมมาดูกันว่าบอสจะตายหรือเปล่าผมจะตี40วิจริงๆหรือเปล่านะครับผมครับ3 2นะครับผมโอ้โหก่อนจะถึง40วิอีกนะครับผมแค่3 37 38วินะครับผมบอสก็ตายแล้วนะครับผมบอสตัวแรกเนี่ย นะครับ ก็ เป็นไงล่ะโหดกันไหมล่ะโอ้โหเขามีตัวใหม่ด้วยอ่ะโอ้โหโคตรเท่เลยเอ้ย โอ้ตัวใหม่อ่ะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ยแปลงร่าง2ด้วยอ่ะ ร่าง2หรือร่าง3นะ โอ้โคตรเถื่อนเลย ได้มายังไงวะแล้วก็ รอตีบอสเสร็จนะครับผม ก็รอกันนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะรีภาพแล้วกันนะ เอาละครับเป็นไงกันบ้างโหดปะล่ะ ลงเมสี่แค่40วิเองนะครับผมไม่ใช่แค่40วิไอตีบอสเมสี่ตัวแรกครับแค่40วิเองนะ แล้วก็ ก็คงสิ้นสุดนะครับผมทำการรีวิวแม่มดฟักทองไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ ใครที่อยาก อยู่กิล กับผมนะครับผมชื่อว่างงฟักอยู่ไหนนะครับผมก็สมาชิกกิลตัวเนี้ยยังไม่เยอะนะครับผมมีแค่ 3-4 คนเองนะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีกิลหรือใครที่ อยากออกกิลแล้วก็หากิลใหม่อยู่อยากมีเพื่อนอยากคุยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าอยากอยู่แล้วก็แบบเดี๋ยวผมจะไปคุยด้วยนะแล้วก็ วันที่ผมจะรับเข้านะครับผมคือวันเสาร์เวลา 4 โมงเช้านะครับผม ผมจะทำการกดนะครับผมให้ทุกคนนะครับสมัครเข้ามาแล้วผมก็จะยืนยันนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผมว่าใครที่อยากเข้ากิลใหม่หรือใครที่ยังไม่มีกิลผมรับทุกไม้นะครับผมไม่ว่าจะไม้สูงไม้ต่ำมาอยู่ด้วยกันนะครับผมมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะแล้วก็มาพูดคุยด้วยกัน แล้วก็ แบบแชร์ความรู้สึกกันเนาะก็อยากให้ร่วมสนุกกันเยอะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับผมโปรดพิมพ์ TKB ตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็บอกว่าสมัครกิลครับนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปพูดคุยด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ คงต้อง ล่ำลาเพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ